สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่ติดตามช่องบายวารานะคะ ทุกคนแขกเชื่อว่าหลายๆ คนที่กดเข้ามาตรงนี้นะคะ อยากรู้เรื่องข้อมูลเกี่ยวกับการทำแอปพลิเคชัน Youpik ว่ามันทำยังไงนะคะ วันนี้แขกมีข้อมูลมาฝากเพื่อนๆทุกคนนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ทุกคนแขกฝากติดตามที่ช่องด้วยนะคะ กดบวกกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามข้อมูลดีๆนะคะ เดี๋ยวแขกจะทยอยเอาทิคลิปต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการทำแอปพลิเคชัน Youpik ว่าเราจะเริ่มต้นแบบไหน และมีวิธีการขายแบบไหน วิธีการรับรายได้แบบไหน วิธีเพิ่มรายได้แบบไหน ด้วยแอปพลิเคชัน Youpik นะคะ บอกเลยว่าทุกคนมาทำความเข้าใจกันกับแอปพลิเคชัน Youpik กันก่อนว่า Youpik คืออะไรนะคะทุกคน Youpik คือแอปพลิเคชันหรือแพลตฟอร์มในการช้อปปิ้งนะคะทุกคนหลายๆ คนจะคุ้นชินกับแอปพลิเคชันพวก Lazada Shopee อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ คล้ายๆกันเลยค่ะทุกคนนะคะ แต่แพลตฟอร์มนี้เพิ่งเกิดขึ้นใหม่เมื่อ 2-3 ปีที่แล้วนี่เองนะคะ ปี 64 เป็นปีที่แขกได้มารู้จักแอปพลิเคชันนี้ ก่อนอื่นแขกจะเล่าจากประสบการณ์ให้เพื่อนๆฟังก่อนว่า การทำแอปพลิเคชันนี้มันเหมาะกับใคร ไม่เหมาะกับใคร และมันมีวิธีการทำยากง่ายแบบไหน เอาแบบจากความจริงที่แขกทำมานะคะ ทุกคน อันดับแรกเลยเราต้องไปเรียนรู้ก่อนค่ะทุกคนว่าแอปพลิเคชัน Youpik คืออะไร วันนี้ไม่ต้องไปหาข้อมูลที่ไหนนะคะ ฟังคลิปแขกให้จบแล้วทุกคนจะรู้นะคะว่า Youpik คืออะไรมันน่าทำแล้วมันเหมาะกับคุณหรือเปล่านะคะ Youpik มันคือแพลตฟอร์มการช้อปปิ้งออนไลน์ค่ะทุกคนคล้ายๆกันกับ Shopee หรือ Lazada แบบนั้นเลยหลับตานึกแบบนั้นเลยนะคะ ทุกคนแต่ความแตกต่างของ Youpik ก็คือมันจะสามารถรับเงินคืนจากการช้อปปิ้งของเราได้นั่นเองนะคะ ปกติถ้าเราไปช้อปปิ้งทั่วไปเราจะได้แค่แต้มหรือว่าได้คูปองต่างๆ ซึ่งใน Youpik ก็มีเหมือนกันนะคะ คราวนี้เราจะรับรายได้ได้แบบไหน เดี๋ยวทุกคนฟังให้จบนะว่าเราจะมีขั้นตอนวิธีการแบบไหนบ้างนะคะ อันดับแรกเลยค่ะทุกคน Youpik มันคือเครือเดียวกันกับ Lazada นั่นเอง หรือเครือเดียวกันกับ Alibaba นะคะ เจ้าของแอปนี้นะคะ ทุกคนอาจจะสงสัยว่าแอปนี้เป็นของใครนะทุกคน แอปนี้คือเจ้าของก็เป็นแจ็คหมานั่นเองนะคะ คือผู้ผลิตแอปนี้ออกมาใช้งานที่ประเทศไทยเป็นประเทศแรกของเอเชียนะคะ หลายคนก็คงสงสัยว่าทำไมต้องเป็นประเทศไทยทำไมจะต้องมาลงที่ไทยเป็นที่แรกทำไมไม่ test ที่อื่นก่อนนะคะ เพราะว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่มีการเขาเรียกว่าสำรวจแล้วว่ามีการช้อปปิ้งออนไลน์เยอะที่สุดในเอเชียนั่นเอง เขาก็เลยเอาแอปพลิเคชันนี้เข้ามา test ที่ประเทศไทย ทุกคนแขกย้ำนะว่าเอามา test ที่ประเทศไทยนะคะ ช่วงแรกๆเป็นเพียงการ test ระบบเท่านั้น เป็นเพียงการ test แพลตฟอร์มเท่านั้นว่ามันจะไปต่อได้หรือไม่ได้นะคะ ใครที่มาฟังคลิปนี้ตอนนี้ถือว่าคุณโชคดีมาก เพราะคุณมาในช่วงที่ มัน work แล้วนะคะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนยอมรับเลยว่าแอปพลิเคชันเนี้ยยังไม่ได้ work เท่านะปัจจุบันเพราะมันอยู่ในช่วงของการ test ถ้าใครที่ทำธุรกิจจะรู้ดีว่าทุกๆ ครั้งที่มีการเริ่มต้นใหม่ หรือเป็นช่วงก่อตั้ง หรือเป็นช่วงเริ่มต้นมันจะคือการ test เพื่อพัฒนาไปในแนวทางที่ดีกว่าเดิมนะคะ แต่วันนี้แขกอยากจะย้ำให้ทุกคนเข้าใจแบบนี้ว่าในการทำออนไลน์ หรือเรียกได้ว่าอีคอมเมิร์ซหรือระบบแพลตฟอร์มแบบนี้ทำไมยุคปัจจุบัน เราถึงหันมาทำลักษณะของแพลตฟอร์มออนไลน์แบบแพลตฟอร์มแบบนี้นะคะ มันดีกว่าการขายออนไลน์เมื่อก่อนยังไงแขกคือหนึ่งคนที่ขายออนไลน์เมื่อก่อน ทุกคนแขกจะเปรียบเทียบให้ทุกคนฟังว่าการขายออนไลน์แบบเมื่อก่อนก็คือการสต็อกสินค้า การมีสินค้าการเป็นตัวแทนการเป็น leader ใหญ่ มันแตกต่างจากการทำแพลตฟอร์มแบบนี้ยังไงนะคะ เพราะว่าเมื่อก่อนแขกก็ทำแบบนี้ก็คือการมีสินค้าเป็นของตัวเอง เอาเงินของส่วนตัวของเราไปสต็อกสินค้ามา แล้วก็มาทำการตลาดขายสินค้าส่งสินค้าให้ลูกค้าเอง รวมถึงขั้นตอนการเขาเรียกว่ารับตัวแทนย่อยลงไป แล้วก็เอาส่วนแบ่งของตัวเองไปแบ่งให้กับลูกค้านะคะ โดยการเพิ่มสต็อกที่มากขึ้น เดี๋ยวเล่าสู่กันฟังวันนี้ว่าประสบการณ์การทำออนไลน์กับเมื่อก่อนและก็การมาทำแพลตฟอร์มเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงแขกเชื่อว่าคลิปนี้จะให้ข้อมูลดีๆ ก่อนการตัดสินใจให้กับเพื่อนๆทุกคนที่กดเข้ามาค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับการทำแอปพลิเคชัน Youpik นะคะ Youpik คือแพลตฟอร์มในการช้อปปิ้งออนไลน์และรับเงินคืนค่ะทุกคน หลับตานึกถึง Lazada และ Shopee ได้เลยนะคะ แล้วคราวนี้นะคะทุกคนปุ่มของ Youpik ที่มันเพิ่มขึ้นจาก Lazada หรือ Shopee ก็คือนะคะ มีปุ่มรับเงินคืนนั่นเองสำหรับใครนะคะทุกคนใครเหมาะกับการทำแอปพลิเคชันนี้ ใครเหมาะกับการใช้แพลตฟอร์มนี้ยากง่ายแค่ไหนนะคะ คนที่เหมาะกับการใช้แอปพลิเคชันนี้คือคนที่มีมือถือ <laughs> คนที่มีมือถือเป็นของตัวเองนะคะ เพราะคุณสามารถที่จะเพียงช้อปปิ้งก็รับเงินคืนได้ หรือกดแชร์ก็รับเงินคืนได้ หรือแนะนำการเข้ามาใช้แอปพลิเคชันนี้ก็สามารถรับเงินคืนได้แค่นี้เอง นี่คือวิธีการทำเงิน เดี๋ยวรายละเอียดแขกจะลงให้นะคะ ว่ามีขั้นตอนทำแบบไหนอะไรยังไงนะคะ ติดตามที่ช่องได้เลย คราวนี้นะคะ แอปพลิเคชัน Youpik ล่าสุดเมื่อต้น กลางเดือนเมื่อกลางเดือนของเดือนประมาณเดือนเมษาพฤษภานะคะ เราก็มีการย้ายออฟฟิศออกจาก Lazada มาตั้งออฟฟิศกลางใจเมืองของ Youpik เองนะคะ ซึ่งบอกเลยว่า Youpik นะคะ เพจที่ทุกคนสามารถไปหาข้อมูลได้เบื้องต้นนะก็คือ Youpik Thailand นะคะ ทุกคนพิมพ์เลย Youpik Thailand นะคะ พิมพ์เสร็จนะคะ ทุกคนอย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดอะไรนะ ถ้าเป็นภาษาเพจเขาก็จะเรียกกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือนข้อมูลดีตรงนั้นมีอะไรบ้างให้ทุกคนได้ศึกษา ก็จะมีข้อมูลในการทำการตลาด แนวทางในการทำการตลาด และการโปรโมทสินค้าตามช่องทางต่างๆ ที่จะเอามาบอกทุกคนในการทำรายได้นั่นเองนะคะ คราวนี้คนที่เหมาะกับการทำแอปพลิเคชันนี้ก็คือคนที่มีมือถือใช่ไหม แล้วเหมาะกับใคร เหมาะกับคนที่ต้องการทำรายได้ แต่ไม่ต้องการลงทุนเยอะ ไม่ต้องการความเสี่ยง ไม่ต้องการส่งสินค้าเอง ไม่ต้องการสต็อกสินค้าเองนะคะ เหมาะมากๆสำหรับใครได้บ้าง ถ้าแยกเป็นอาชีพใครเหมาะกับอาชีพแบบนี้แขกบอกเลยว่าใครก็มีมือถือใช่ไหมเหมาะกับอาชีพแบบนี้คือ1นักศึกษาจบใหม่เหมาะมาก ถ้าเป็นมุมแขกนะที่แขกทำมานักศึกษาจบใหม่เหมาะมาก เพราะมันเป็นงานที่ไม่มีเจ้านายทุกคน แขกเชื่อว่าเด็กยุคปัจจุบันนะไม่ชอบการที่จะไปอยู่ใต้ under ของใคร ไม่ชอบคำสั่งเอาง่ายๆนะคะ แต่แอปพลิเคชันนี้มันเป็นการแบบว่าได้ create งานหรือว่าได้ออกไอเดียการหาเงินด้วยตัวเอง คุณสามารถทำที่บ้านได้เด็กๆทุกวันนี้เขาจะมีหัวเรื่องของการทำการตลาดแบบเก่งฉลาดด้วยนะคะ เด็กอยู่ยุคปัจจุบันนี้ แล้วใครเหมาะอีกแม่บ้านเหมาะไหมแม่บ้านแบบไหนทุกคนนะคะเราต้องไปแยกว่าแม่บ้านแบบไหน ถามว่ามันเหมาะกับทุกๆคนไหมมันไม่ได้เหมาะกับทุกๆคนนะคะ ทุกคนฟังคลิปแขกให้จบนะ แล้วมันจะคุณลองเลือกเอาว่าคุณเหมาะกับอาชีพนี้ไหมแม่บ้าน ใครล่ะแม่บ้านอย่างเช่นคนที่เลี้ยงลูกอยู่บ้านเหมาะไหมแขกบอกเลยว่าอันเนี้ยถ้าสำหรับลูกน้อยลูกอ่อนเลยอ่ะคุณอาจจะต้องแบ่งเวลามากๆในการที่จะไปศึกษาข้อมูลนะคะเพราะว่าเบื้องต้นมันต้องศึกษาวิธีการทำก่อนไม่ว่าจะเป็นธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ค่ะทุกคนบนโลกออนไลน์มันต้องศึกษาวิธีทำก่อน แต่แขกเชื่อนะทุกๆอาชีพต้องการรายได้แต่แต่ละอาชีพมันจะเหมาะไม่เหมือนกันถ้าคุณคือแบบว่าคุณแม่เลี้ยงลูกอ่อนอ่อนเลยมันจะยุ่งมากทุกคนแขกก็เคยผ่านจุดที่อ่อนมันจะยุ่งมากมันจะไม่มีเวลามาทำอะไรแบบนี้นะคะแต่ถ้าคุณเป็นหนึ่งคนที่อยากได้มันจริงๆคุณแบ่งเวลาสักช่วงลูกนอนหรือหาเวลาแบบเปิดเสียงอะไรไว้ฟังเลยอย่างเงี้ยก็ได้มันแล้วแต่การบริหารจัดการก็ทำได้นะคะแล้วก็แม่บ้านแบบไหนแม่บ้านที่ลูกโตแล้วแล้วก็อยู่บ้านเหงาๆก็ทำได้ค่ะทุกคนคุณสามารถแบบว่า โหลดแอปนี้แล้วก็เอาสินค้าไปโปรโมทได้เลยหรือสินค้ามาซื้อสินค้ามาใช้เองในชีวิตประจำวันของเราไม่ใช่การสต็อกนะคะอย่างเช่นถ้าสมมุติว่าคุณซื้อสินค้ามาใช้เอง1ชิ้นอย่างเช่นนะคะอย่างเช่นแบบนี้นะคะก็คือไม้เกาหลังคุณสามารถเอามา present ผ่านช่องทางออนไลน์ได้อย่างเช่นการไลฟ์สดหรือเขาเรียกเป็นภาษาออนไลน์คือเป็นอินฟลูเอนเซอร์เองได้นั่นเองแล้วก็รับค่าคอมมิชชั่นแบบไหนเดี๋ยวเราติดตามดูนะคะว่าทำแบบไหนแล้วก็อาชีพไหนได้อีกนะคะทุกคนอาจจะเป็นอาชีพของผู้ชายทำได้ไหมณปัจจุบันนะคะมีเขาเรียกว่ายูทูบเบอร์ที่เป็นผู้ชายลงมาทำเยอะมากเด็กวัยรุ่นค่ะบอกเลยว่าเด็กวัยรุ่นไม่จำกัดหญิงชายเขาทำได้หมดเขาทำได้หมดเขาจะมีวิธี create งานในรูปแบบของเขา มันไม่มีแพลตฟอร์ม มันไม่มีรูปแบบตายตัวค่ะทุกคนว่ามันจะต้องทำแบบไหน มันอยู่ที่ว่าไอเดียของคุณคืออะไร ยุคปัจจุบันนี้เขาให้โอกาสสำหรับคนที่มีไอเดียแตกต่าง แล้วก็ทำเงินได้แบบง่ายๆ มันหลายช่องทาง Youpik มันเพียงสื่อกลางค่ะทุกคน ส่วนรายได้มันมาได้อีกหลายช่องทางตามแพลตฟอร์มต่างๆที่เราลงไปทำนะคะ คราวนี้นะคะ อาชีพไหนอีกได้บ้าง ผู้ชายทำได้ ผู้หญิงทำได้ เด็กวัยรุ่นทำได้ แม่บ้านทำได้ แต่เราต้องแบ่งเวลานะ แม่บ้านแขกบอกเลยว่าเป็นอาชีพที่เหมือนจะไม่หนักแต่หนัก คือเขาจะมีงานกระจ๊อกกระแจ๊กอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นคุณต้องแบ่งเวลาในการที่จะมาเรียนรู้วิธีการใหม่ๆ ในการทำออนไลน์แบบนี้นะคะ แบ่งเวลาเอาทำได้เช่นกัน ก็มีรายได้เสริมเข้าบ้านเช่นกัน อาจจะเป็นค่าน้ำค่าไฟค่าเล็กๆน้อยๆเข้าสู่บ้านของเรา แล้วก็อีกหนึ่งอาชีพที่เหมาะมากๆเลยคือพนักงานประจำนะคะ ทุกคนมีหลายคนมากที่เป็นพนักงานประจำแล้วก็มาทำรายได้เสริมจากการใช้แอปพลิเคชัน Youpik เพราะอะไรรู้ไหมทุกคน คนไทยเมื่อก่อนจะอยู่ในยุคอุตสาหกรรมเยอะ เพราะฉะนั้นคนที่ทำงานประจำจะเยอะมาก คุณอยู่ในแหล่งตลาดที่ดีมากๆอยากบอกเลยว่าเป็นแหล่งตลาดที่ดีมากๆ แล้วพนักงานประจำเขาจะมีเงิน มีรายได้ประจำของเขา เขามีกำลังทรัพย์ที่จะช้อปปิ้ง เขามีกำลังทรัพย์ที่จะซื้อของเหล่านี้ เพราะว่าของในแอป Youpik มันราคาต่ำมาก ทุกคน มันราคาแบบเบามาก ไม่ใช่ต่ำหรอก ราคาเบามาก เพราะว่าเราดีลกับผู้ขายโดยตรง เราไม่ได้ดีลกับพ่อค้าคนกลาง แอป Youpik จะไม่มีคนกลางนะคะ เพราะฉะนั้นสินค้ามันจะเป็นสินค้าราคาถูกแล้วก็ประหยัดด้วยนะคะ ที่สำคัญมีเงินคืนนี่เองนะคะ เสน่ห์ของ Youpik ก็คือมีเงินคืน พนักงานประจำเหมาะ แล้วมันจะทำได้ทุกคนไหม ถ้าอยากทำก็ทำได้ทุกคนค่ะ ทุกคนนะคะ ถ้าสมมุติว่าพนักงานประจำมันไม่ได้ บางคนบอกว่าเข้ากะนู่นนี่นั่น แต่คุณเชื่อไหมว่าการทำ Youpik มันไม่ได้ใช้เวลาเยอะเลย แค่ตื่นขึ้นมาคุณเช็คอิน คุณก็รับเงินฟรี 400 บาทละ แค่นี้เองนะคะ อาชีพไหนได้อีก ตำรวจทหาร แม่บงแม่บ้าน พยาบาลหมอ เอาเป็นว่าทุกคนที่มีมือถือทำได้หมดนะคะ เพียงแค่แต่แขกเชื่อว่าเราทุกคนจะต้องแบ่งเวลา <laughs> แบ่งเวลาจากงานประจำ แบ่งเวลาจากกิจวัตรประจำวันของเรานะคะ มานิดๆหน่อยๆกับ Youpik เท่านั้นเอง ติดตามดูนะคะว่ามีวิธีการคำว่าแบ่งเวลาของแขกคืออะไรบ้างนะคะ คราวนี้นะคะทุกคนเรารู้พอที่จะรู้จักแล้วว่าแอปพลิเคชัน Youpik คือช้อปปิ้งออนไลน์แล้วมีเงินคืนแล้วใครบ้างที่เหมาะกับการทำแอปพลิเคชันนี้ก็คือคนที่มีมือถือทั่วไปสามารถทำได้ และมันมีวิธีการทำยังไงทุกคนนะคะ วิธีการทำนะคะ แขกฝากติดตามที่คลิปวิดีโอหน้าด้วยนะคะ เราจะเข้าสู่กระบวนการวิธีการทำแอปพลิเคชัน Youpik ตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ ทุกคนและสู่กระบวนการวิธีการสอนการขายต่างๆ ภายในช่องบายวาลาของแขกนี่เองนะคะ แขกฝากติดตามด้วยนะคะ แล้วเจอกันที่คลิปหน้านะคะ แขกมีข้อมูลอะไรดีๆเกี่ยวกับการทำแอปพลิเคชัน Youpik แขกฝากกดแชร์นะคะ กด Subscribe ที่ช่องวันนี้ไว้ด้วยนะคะ ข้อมูลดีๆเหล่านี้นะคะ จะทำให้ทุกคนมีรายได้ใช้ตลอดชีวิตเลยนะคะ โอเค เจอกันคลิปวิดีโอหน้าค่ะ